ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว แชน skin เอ่อฟิกโนตหรืออะไรแหละนะครับฟิกฟิปโนตถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ แล้วก็ผมตอนนี้ผมสะอึกอยู่ <coughs> แล้วก็ไม่ค่อยไม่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 สบายด้วยอู้เสียงไม่รู้เป็นไร ก็เลยอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนแต่ก่อนอะไรเพราะว่าแต่ก่อนฟังก็ไม่รู้เรื่องมันอยู่แล้วใช่ไหมครับ มาตาแรก เจอกับ วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน วันอย่างนั้นเหรอ มาสโตนสองรีวิวด้วย เท่นะ skin นี้ผมว่าผมชอบอยู่นะ ก็คือเอฟเฟกต์โน้ตนี่มัน เออคุ้มกับราคาไหมครับ คุ้มกับราคาไหมครับ มันประมาณมันประมาณสองพันบาทครับ น่าจะใช่ประมาณนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ปั่นไฟก่อนดีกว่า แล้วก็ที่รู้เลยนะครับ ก็คือฆาตกรตานี้ผมไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ทำไมเขาจะไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ คนเห็นไหมอ่ะเนี่ยครับ เหมือนเขา เอ เอฟ เค เลย แต่เราก็ได้รู้ตอนนี้แหละครับ ว่าเขากำลังพิมพ์อยู่ แล้วก็นี่ผมกำลังยิง ทุกคนเห็น hitbox ไหมครับ ใช่ครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับ ไม่โดนได้ไง ใช่ครับ ที่ผมเคยพูดนั่นแหละ ไม่โดนได้ไง ใช่ใช่ครับคำพูดนี้ผมน่าจะพูดหลายครั้งมากเลย ไม่โดนได้ไง ทุกคนก็อาจจะเห็นเหมือนกันนะครับ ว่ามันไม่โดนได้ไง ผมว่าเรามานะ ผมว่า อะไรของแกเนี่ย โอ้ปีคอนนีนาววอชิงตันสวินพาพอริติง <coughs> นั่นไงครับ เสียงผมไม่ดีจริงๆด้วย <coughs> โอเค เสียงอื้ออือเสียงอื้ออือเสียงอื้ออือว้าวมีเพื่อนได้ตามมา ทำไม ทำไมก็ไม่รู้อืมอืมเฮ้ย ผมว่าผมจะไปยิงไอ้ลูกน้องทุกคนเห็นปะสีเหลืองเหลืองอ่ะโอเคครับ ผมจะขอเก็บก่อนโอเคมา อืมปุ้มโหยังเจ็บเลย ผมเจ็บมากอุ้ยใครก็ได้ช่วยผมดี ผมเจ็บ ใครก็ได้ช่วยผมดีเฮ้ยเสียงเมื่อกี้น่าจะเบามากแน่เลย ผมว่าผมเรียกตะโกนดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์ครับ ผมไม่ได้ใช้ไมค์หมายถึงผมไม่ what the เวลาเร็วจัง เร็วจะเร็วมากเลยยังไงเพื่อนยังไง อะไรอะไรอ่ะผมไม่รู้ อุ้ยเจอแฮกหลอด ก็ ไม่ขนามือฉันหรอกว่าฉันคือฟิปโนต ชึบชึบ เฮ้ย เอาอะไรวะ เฮ้ยคนเยอะจังอ่ะไม่ปั่นตรงอื่นดีกว่า เฮ้นะครับ เฮ้ยตกใจหมดเลย โอเค มันไม่มีอะไรมาใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ผมได้ฟังเพลงด้วยนะครับแต่ทุกคนไม่ได้ฟังเพลงเพราะว่าเสียงเสียงเออ เสียงเกมมันไม่ขึ้นนะครับ เป็นเพลงของแฮกหลอดเชลสกี้นั่นแหละ ตื่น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 ไม่รู้จะได้ฟังหรือเปล่านะครับแต่ผมจะลองทำให้ทุกคนฟังดูนะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ ชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยไปไป เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจะตาย จริง จริงผมอาจจะทำให้ทุกคนฟังได้ครับแต่ฟังได้แค่นิดเดียวเพราะว่าฆาตกรเขา กดตายก่อน กดตายหรือออกเกมผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่รู้ๆคือเขาเล่นผมแล้วโอเคไม่โดนเขาเล่นผมโอเคเขาเล่นผมนี่นี่นี่อย่าอย่าอย่ามาอย่ามาทำฉันเลยฉันก็แค่ฟิปโน้ต อุ้ยผมผมต้องขอโทษด้วยนะครับว้ายลืมลืมเลยว่าติดวินเนตอยู่โอเคคือผมต้องขอ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมลงคลิปยาวไปหน่อย คืออย่าอย่าอย่ามายุ่งกับฉัน อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่า อย่านะอย่านะเออโหเกือบโดนถ้าโดนเมื่อกี้นี่จะตายแล้วมั้ง เฮ้ยหรือว่าไม่ตาย ไม่ตายแน่เลยแต่เลือดก็โอ้ยจะตายแล้วดูเลือดผมสิเหลือสามหรือโอ้โหตาเอาเอาเอายิงปืนยิงยิงปืนตาย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหอย่างมันเลยทุกคนอย่างมันเลยอย่างมันเลย มันจริงๆครับทุกคนครับว่ามัน เออลองไปฟังดูได้นะครับก็คือไม่ใช่อะไรหรอก หมายถึงผมอะขอขออย่างอย่างมันนะครับ นั่นแหละนี่แหละเขาก็ตายแหละแต่ทุกคนไม่ได้ฟังหรอก นะครับ ลองไปหาฟังดูใน YouTube ไม่ก็แบบนี้แหละ ผมแนะนำผมขอเลยบอกขอบอกเลยอย่างมันครับทุกคนจะมันไปไหนครับ แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งนะครับ เจอฆาตกรที่มีเจอฆาตกรลิมปัสสอง สองตาเลยครับทุกคนอันนี้คือตาที่สามใช่ไหม มิส เออจอห์นโด มิสมิสเตอร์โด เฮ้ยเจอลิมปัดเยอะจังเนี้ย เดี๋ยวนี้คนน่าจะเบียวลิมปัดกันเนี่ย
I can't stop winning.
น่าจะเบียวจริงนะทุกคน
I can't stop winning.
เฮ้ยเครื่องปั่นไฟอยู่ไหน หาก่อน เฮ้ยแล้วจะเดินตามข้าทำไมเนี่ย ใครเนี่ยอ๋อเพื่อนผมเอง เฮ้ยอย่ามาเข้าใกล้ข้าฟินิกซ์ เฮ้ยจะเดินตามอะไรเนี่ย เฮ้ย สะอึกอยู่นั่นแหละผมก็สะอึกเยอะอยู่นะ โอเคโอเค ผมจะลองไม่พูดดูนะครับโอ้ยโห ไม่พูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้
I can't stop winning.
โอเค
I can't stop winning.
ไม่เวลา โอ้ยเสียงอะไรรบกวนอ่ะมันมาแล้วมันมาแล้วเขามาแล้วเขาเขาเขาจะเขาเล่นผมไหมเฮ้ยลิมปัดปะทะลิมปัดเหรอหรือว่าอะไรเปี้ยวยิงปืนเลย อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยลิมปัดลิม เฮ้ยช่วยช่วยเราด้วยฮัตโบเคนชิเลสกี้ช่วยด้วยนายนายน่าจะจัดการมันได้อยู่ว่านายมาจากลิมปัดเหมือนกันนายช่วยด้วยโหนึกว่าจะดักทางแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาสู้ช่วยช่วยเราหน่อย เกสขอบคุณ ขอบคุณนายมากอุ้ยเกส โอ้โหไม่น่าเกสไม่น่ามาช่วยเลยเฮ้ยชิบ ลิมปัดปะทะลิมปัดนะครับตอนนี้ลิมปัดปะทะลิมปัดนะครับนะครับไปไป ชิบชิบ เฮ้ยเหมือนว่ายิงเลยไหมยิงไหมทุกคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขามาใน เอ็ม เอฟ เค ทำไมอ่ะ มายืนอะไรต่อโอ้โหไม่โดนด้วยโอ้โหผมหนีก่อนหนีก่อน โอ้โหผมว่าโอ้โหไปจู damage อย่างเยอะโอ้โหเพลงมาแล้วเฮ้ยเขาไล่ใครเขาไล่ใคร เขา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 เอ๊ะเอ้าเขาไปเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ ตอนแรกเขาน่าจะเล็งผมโอ้โหอีเพื่อนเกสคนนั้นเขา ตัวเด็กเขาเดียวเขาตายแล้วอ่ะแล้วเขาก็ ตายแล้วใช่ไหม เฮ้ยเขาตายไหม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  เฮ้ยโอ้โหเขาตายแล้ว นี่เลยคือช่วงเวลาการตายของผม ผมตายโดยที่ผมไปผิดทาง ไม่รู้ทำไม ผมถึงตายแบบนี้แต่ผมตายแบบนี้จริง ไม่เชื่อก็ลองดูเลยครับ เอ้า วัดเตอร์นึกว่าแต่นึกว่าจะตายตอนนั้น ตอนนี้ครับผมมาตายตอนนี้ครับ อะไรเนี่ยมาตายในตอนนี้เนี่ยโอ้โห เฮ้ยเป็นคนไทยแท้ๆ บ๊ายบายครับทุกคนเอื้อ วันนี้บ๊ายบายจริงนะครับบ๊ายบาย